สวัสดีครับ พี พี เอฟ ซี ครับ ส.บอลภูไทนะครับเมื่อนี้นะครับมีเสื้อมาให้น้องๆทหารนะครับ แต่ว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ก็เลยจะเป็นการจับฉลากเอาแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับ พี่น้องครับผมของที่ระลึกนะครับทีนี้มันก็จะมีอีกหนึ่งนายที่ยังกลับบ้านอยู่นะครับ ยังไม่กลับมาแล้วก็ น้องคนนึงก็สละสิทธิ์นะครับ ก็เลยเหลือแค่หนึ่ง สองแล้วก็อีกหนึ่งนายนะครับไม่ต้องเสียเวลาจะจับกันเลยนะครับ ว่าผู้ใดสิได้
ว้ามันเล็งไว้แล้วอะดิ
อ่า เอาใครจะจับก่อนเนาะ อย่าเพิ่งส่องดิอย่าเพิ่งส่อง อ่า
ว้าโล่ง
แล้วโชว์โชว์กล้องหน่อย เรียบร้อย
ได้ครับ
ยินดีด้วย เออ
ครับครู
มันอาจจะไม่ได้แพง มันก็ไม่ได้สวยหรอกแต่ว่า มันมีค่าทางจิตใจของผมเองเนาะเราจะได้มามอบให้นะครับนี่ก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้นะครับเสื้อตัวนี้นะครับ ผมก็ได้มอบให้กับน้องเซบี้นะครับประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะครับตอนที่ผมอยู่สุดานใต้นะครับถามว่าตอนนี้ผมผลิตบอไม่ได้ผลิตเลยครับ อ่ะเอามอบมอบ โอ้โหเอาตัวมือทุกคนตัวมือ เออ โอเค ใส่ได้ไหมเนี่ยมันไซส์ L นะ
ได้ครับครู
โอเค
ไม่ได้ก็จะยัดเอาครับ